ในฐานะที่ ท่านด็อกเตอร์และคุณปุ๊กเชิญผมขึ้นมา พูดให้หลายๆท่านได้ทราบเกี่ยวกับการที่ผมใช้ยาของท่านด็อกเตอร์ไป ก็ ปีหนึ่ง ประมาณ1 ปีแล้วครับก็ ทาง แรกเริ่มเดิมทีเราก็ เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่าเราเป็นอะไรบ้าง เขาก็ซักถามเรา เสร็จผมก็มาหาเขาที่ บ้านเขาก็จัดยาไปให้เรา ทานไป เราก็ทำตามระเบียบวินัย ก็คือ ให้เวลา ได้เวลาก็ทาน อะไรบ้าง เวลายาหมดเราก็รีบ สั่งแล้วก็ทานต่อคือทานอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่เคยขาด แล้วก็เรื่องอาหารการกินที่คุณปุ๊กแนะนำมาว่าอาหารแสลงอ่ะถ้าพูดเป็นคนโบราณก็บอกอาหารแสลง ก็ ไม่ทานอะไรบ้างไม่ทานอะไรบ้าง เราก็ทำตาม แบบนั้นทุกอย่างแล้วก็ เรื่องการที่ใช้เยลอะไรอย่างเงี้ย เดิมทีเนี่ย มันก็จะ เจ็บนมเวลามันเหมือนกับว่าโรคมันกำเริบอะถ้าเราพูดกันเป็นภาษาโบราณก็มันกำเริบขึ้นมาทีนึงเนี่ยมันก็จะเจ็บบางทีเจ็บเป็นเดือน เจ็บมากเนี่ยไปโดน หรือเวลาเราอาบน้ำฟอกสบู่อะไรต้องค่อยๆเบาๆก็เป็นอยู่นานนะแต่พอเรา ทานยาของท่านด็อกเตอร์ไปเนี่ยของดีท็อกไปเนี่ย มันก็ค่อยๆหายไป แล้วก็ตอนนี้ไอ้เรื่องการเจ็บนมทั้งสองข้างเนี่ยก็หายไปประมาณ6 เดือนแล้วฮะ ก็คือจากปีหนึ่งเนี่ย เพิ่งจะมาหายไปเมื่อประมาณ6 เดือน แล้วสมัยก่อนก็เท้าก็จะบวมท้องก็จะบวมก็จะอืดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ คือพูดง่ายๆมันมีหลายอย่างผสมผสานกันนะ ที่เราก็ทานยาตัวนี้พอดี เวลามีตัวใหม่ๆขึ้นมาหรือมีตัวที่มันจะช่วยอะไร ให้เราดีขึ้นเนี่ยทางคุณปุ๊กก็จะแนะนำว่าตัวนี้มาใหม่ตัวนี้เราก็จะลองอยู่เรื่อยๆก็ ไม่เสียดายเงินที่เราจะซื้อเพราะว่าคือคนเราอ่ะหมดเงินมาเยอะแล้วผมไปนอนโรงพยาบาลสมิติเวชที่ศรีราชา1 เดือนเต็มๆไม่ได้กลับบ้านเลย <coughs> เอาไม่อยู่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาผมนอน1 เดือนเต็มๆเอาไม่อยู่หมดไปไม่รู้หลักเท่าไหร่ไม่ต้องคุยกันเรื่องตังค์ เสร็จแล้ว ญาติพี่น้องทุกๆคนเห็นว่า เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ไหว มันไม่มีอะไรดีขึ้น มันก็นอนอยู่อย่างนั้น เงินพออาทิตย์หนึ่งก็มาคิดตังค์ ก็ต้องจ่าย ก็เลย เรียกรถจากบำรุงราษฎร์ หามขึ้นรถไป หอหมออะไรต่างๆก็คือพูดง่ายๆเราย้ายเลยย้ายโรงพยาบาลเลย ย้ายกันกลางคันเอาผลอะไรต่างๆที่เรารักษาอยู่ที่ สมิติเวชเข้าบำรุงราษฎร์มาอยู่บำรุงราษฎร์ได้6 วัน หมอทุก ก็1 คน หมอโรคเชื้อก็1 คนหมอเลือดก็1 คน หมอเลือดทางเดินอาหารก็1 คนผมใช้หมอเปลือง4 คนเนี่ยก็จะมารุมกันอยู่ วันนี้หน้าที่ใครวันพรุ่งนี้หน้าที่ใครมาลืนหน้าที่ใครเขาจะไม่ปนกัน อยู่ได้6 วันหมอบอกกลับบ้านได้ พอครบ6 วันก็ได้กลับบ้าน ยาก็ไม่ให้ไปกิน ก็บอกให้กินนมกินอะไรต่างๆยาบำรุงยาดูแลยารักษาไม่มี ทั้งที่สมิติเวชอะไรก็ไม่มี ตอนที่นอนให้ยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆมีแต่เวลาเรากลับบ้านไม่มีให้เลยสักอย่างจนทุกวันนี้ผมก็ยังไปบำรุงราษฎร์อยู่ ตามที่หมอนัดเขาก็อยาก3 เดือนนัดครั้งหนึ่งพอดีๆหน่อยก็4 เดือน คือว่ามันดีขึ้นอ่ะพอมันดีขึ้นปุ๊บเขาก็ นัด ทีออกไป แต่ก็จะต้องเสียเงินอยู่ แล้วค่าหมอตอนนี้ณวันนี้ขึ้นอีก 50% สมมติเมื่อก่อนเสีย 1,000 ตอนนี้เสีย 6,000 ต่อครั้งหนึ่ง ขึ้นแล้วขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว ทั้งหมอเลือด ทั้งหมอตับ เพิ่ม 50% เนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทานไปจาก ของท่านด็อกเตอร์ พูดง่ายๆว่า เราก็ไม่รู้นะแต่ผม มองดูในส่วนตัวของผมมันได้ผล เราเอาอย่างนี้ดีกว่า สองผมไม่เคยไปซื้อยาที่ไหนมาทาน เพราะไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ที่ไหนก็โฆษณาเหมือนกันหมดรักษาตับรักษา พุงอะไรต่างๆนี่เราพอเรากินแล้วก็เราก็อยากจะพิสูจน์ไง อยากจะพิสูจน์ ว่า เปลืองเงินสัก3 เดือนลองดูสิ พอ3 เดือนแล้วมันไม่รู้ผล คอยว่ากันใหม่กับอีกเจ้าหนึ่งแต่เนี่ย มันได้ผล มันรู้ผล แล้วเราก็เลยยังต้องสั่งทุกวันเนี้ยผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะผมไปไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขับรถผมขับได้400-500 โลผมไปพักไป ได้ทั่วหมดไปจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเชียงใหม่ผมไปได้หมดแต่ผมก็ไม่อยากจะฝืนไป ก็ยังต้อง ใช้ยาอยู่ ไม่เป็นไร กินก็ได้นอนก็หลับ ได้หมดทุกวันนี้ไม่เคยปวดหัวปวดตัวอะไรไม่มี แต่ก็ยังต้อง ไม่ทิ้ง เพราะเราไม่รู้วันหนึ่งวันใดมันจะ คลุขึ้นมาอีก เราอย่าทิ้งดีกว่าเราถือว่าเงินแค่นี้เรา ซื้อชีวิตเรา ใช่ไหมฮะ